มีคนไทยไหมครับ
มีฮาฟเฟิล
ช่วยผมฟาร์มเวลได้ไหมครับ เรากำลังจะถูกใช้งานเอ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยค่าหัว 2.5 แล้ว
เวลเท่าไหร่ฮาฟ
ปกติถ้าค่าหัว 2.5 ก็อาจจะเวล อ้าวนั่นไงนายเซลแหละ
เซล2,000
ก็เวลตันแล้วนั่นไง ดูจากค่าหัวก็รู้แล้วกูค่าหัวนายสิ ดู
แล้วดูเวลนายสิ
ฮ่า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 
จะให้ผมพังไงฮาฟ
เปล่าวะค่ะแกล้งคนค่ะผู้หญิงจริงเปล่าเปล่าเราจะมาแล้วคนเฉยๆ
เคค่ะ
ฮ่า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 
หิวกล้วยเปล่า
หิวสิ
ก็ไปซื้อนะ
ไม่มีเงิน
ขอแม่
ขี้เกียจ
ไม่ต้องกิน
ฮ่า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 
หรืออยากโดนกล้วยกิน
นายใช้ผลละ
ผลกล้วย
ไม่รู้กี่โล
185
แพงอยู่ถาวรไหมฮ่า
ถาวร
ว้าวต้องใช้4ม้าถึงจะได้ skill V
ผลนี้ไม่มี skill มีแต่ความเท่และความหล่อ
UL จุด
บานาน่า
ป้าป้าออนไลน์
อร่อย
ทรงผมสิ ใช่น่าจะสุ่มผลสิ พี่เลเวลเท่าไหร่ เฮ้ยได้ผลอะไร ผลช็อป เจ้าหนุ่มนี่ ดูก็รู้ว่าคิดจะทำอะไร
ลายนม
ซื้อรหัสมาเปล่า นายน่ะคือไก่ตันใช่ไหม เฮ้ยเขายอมละ วิ่งตามแค่นี้เหนื่อยแล้วหรอ เอานี่ไปกิน เฮ้ยนั่นแหละแชงจัดการมัน ฉันช่วยอยู่ ช่วยแชงอยู่ ยิงมัน อ้าว ใช้แค่ปืนก็พอ อย่าออกมา อ้าวมันมีประตูล่องหน ไปไหนเพื่อน ฉันจะตามยิงแกไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตแกจะหาไม่ ไม่คิดจะสวนเลยอ๋อ ภารกิจเสร็จสิ้น ล็อกเก็ตล็อกเก็ต
ใช้ผลอะไร
อยากได้ผล love
ฮะ
ใครก็ได้ในนี้เราขอผลหน่อย
บานาน่า
กล้วยเดินได้ขอผลหน่อยสิ banana เวล180และแมกมา
นายก็มีผลแล้วเนี่ย
เราขอผลหน่อย
นายเวล100กว่าแล้ว เราให้ผู้เล่นเวลต่ำกว่า100
ขอผล
ผู้เล่นใหม่อ่ะ
ฉันใช้ผลสั่นเสียใจด้วยนะเรามีสิ่งตอบแทน สิ่งตอบแทนเราไปไหน มียังไข่ตุน ใครมาเรียก ทำไมพวกนี้มันชอบใช้แมกมา
ไข่ปิ้ง
ตุน
ต้มนึ่ง
ผลแสง เฮ้ยไปลุมเขาทำไมนี่มาดูกล่องนี่ ไข่ เธอเราขอบุญแสงได้ไหม เฮ้ยอ้าว เมื่อกี้เขาทิ้งละ เขากำลังล่อผู้เล่นใหม่อยู่ ผมดูพี่
ดูไข่
อ้าวพอเห็นผลแล้วไปเลย แค่ผลแสงเองโอ้ ไอทีมันเจอคนดัน
ด้านไหน
พระ ไปโลกสองไง ลงดันพระ ผมไม่รีบ เองมีเงินม่วงเท่าไหร่
บานาน่า
กล้วย
ยัง
ตืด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 
คำหยาบ
เปล่า
เค
ตืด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 
ด่าทำไม
ไม่ได้ด่า
อ๋อ
พิมพ์ไม่ได้
บานาน่า
บานาน่าแอดมาเลย Please phone
No
หายตัว
Where are you from
มา ออกไปอย่างรวดเร็ว
Banana ฉันรู้ว่านายพิมพ์ได้
พิมพ์ออกมาซะ ว่าจังได
น้องผู้เล่นใหม่เหรอ
แม่นแล้ว
เอาเจ้าเวล10เดี๋ยวคอยสิสุ่มผลให้
ตอนนี้ยังเวล1อยู่ โอเค
เวล10แล้วเอิญคอยเด้อ
โอเค เราก็รอให้เขาฟาร์มนะ เขาน่าจะฟาร์มเป็นอยู่นะ
A few moments later.
โอเคตอนนี้ผ่านไป5นาที5นาทีอ่ะเวล5
รับ quest ยัง
หรือว่าเขาตีแต่มอน
เจ้าฟาร์มเป็นแมนบอ
เอ้ยก็รับ quest อยู่ แต่ว่าทำไมเหมือนฟาร์มช้าๆ ผมก็ไม่ได้ดูเขาฟาร์มด้วย แมน เขาแมนละเขาฟาร์มเป็นอยู่ ปึ๊บไหนแอบดูแอบดู <laughs> ทำไมต้องไปตีมอนข้างบน อ้าวคนนี้มาช่วยฟาร์มเหรอ อ้าวมีคนช่วยฟาร์มแต่ทำไมยังเวลช้า
2 hours later.
ๆเวล10แล้ว โอเคนะฮะ ตอนนี้เขาได้เวล10เป็นที่เรียบร้อย
เคตามมา
เราก็จะไปเกาะลิง เพื่อน <laughs> ทำไมไปตามคนนั้นล่ะ
รอตรงนี้ เป็นกล้วยแล้วจะได้ผลเท
ฮึบผลที่ใช้ได้อยู่ มาแล้วเพื่อนนี่ ผลของนาย ฮึบ นายอยากได้หรือเปล่า โอเค กินเลย ฮึบลิงก็ตีโดน <laughs> สงสัยเขายังเวลน้อยอยู่
ไว้เจอกันใหม่นะ
โอเคขอบคุณนะ
บอกเป็นอย่าง
บาย เฮ้ยเผาอะไร เผาอะไรแว่น้ำเป็นเปล่า โยนหินมาทำไม ฮึบ ปึ๊บ นี่ล่ะ ปึ๊บมายืนตรงนี้ <laughs> ยืนดูอะไรยืนชมวิวหรอ มายืนดูอะไร ใช้หมัดเหมือนกันเอานี่ไป ยิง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 ตาย
หิวกล้วยหรอ
กวน
แต่นายตีเราก่อน
เรามาขอโทษ
โอเค เราให้อภัย
เคเพื่อน อ้าวคนไทยเหรอแลกอะไรไม่รู้ ผลแก๊สนะ แลกอะไรไม่รู้แต่เปิด PVP เปิด PVP หรอก็มาเด้ ถ้าคุณอยาก PVP จริงแล้วก็ เฮ้ย อ้าว โอ้โหผลแรงโน้มถ่วงไปลงดันแล้วกินผลลาวา กล้วย
บานาน่า
PVP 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 อ้าวใครจะ PVP กับใคร ฮึบตอนนี้นะครับเยติกับไดโนเสาร์ ได้ทำมาจากทีเร็ก ฮึบยังไงครับแต่ว่าผลเยติยังไงก็โกงกว่า ถึงแม้ว่าไดโนเสาร์จะเวลตันแล้วนะ เยติ 1,800 เอง เอาเฮ้ยไปไปมามาเยติ อ้าวเยติ ผลสุดตึงเลยนะ อ้าวเหมือนจะรีตัว ศึกสองผัวเมีย
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
ไม่ไหวได้ไงกล้วยแจมสู้เปล่า
กล้วยหอม
ไม่แต่งเรื่อง
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
ตืดตืดตืดโดนปิดแชท
นายพิมพ์หยาบ
ไม่อ่ะ
อ๋อ
กล้วยใต้ สรุปแรกไหมคนมีแก๊ส สั้นเกิน
บูลลี่กล้วยทำไม
แลกแก๊สกับทีเล็กไหม แต่ว่าเขาก็ใช้ทีเล็กอยู่แล้วนี่ตืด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 อีกละ มีเงาพิษ control spirit ตืดตืดตืดเฮ้ย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับกล้วยด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อน
บานาน่า